กลับมาที่บ้านต่างจังหวัดนะคะ พ่อก็ชวนมาดูไร่ค่ะ ให้มาดูผลงานของพ่อนะคะ ปลูกผักผลไม้ต่างๆไว้ที่ไร่ค่ะ นั่นพอมาถึงแม่ก็มาเก็บฟักทองไว้ให้เลยนะคะ ทางด้านนี้ก็จะเป็นไร่มันสำปะหลังนะคะ ตรงด้านหน้าของเรานี่ก็จะเป็นเครือของฟักทองค่ะ แม่บอกว่ามันเกิดเองนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินมาดูว่ามีลูกไหม นี่ค่ะ เราเจอแล้วนะคะ ลูกหนึ่ง แม่บอกว่าก็มีหลายลูกนะคะ ทางด้านนี้จะเป็นมะพร้าวน้ำหอมนะคะกำลังเริ่มเป็นลูกเล็กๆนะ แม่บอกว่าให้ไปเอามะละกอสุกกลับไปกินที่ทำงานด้วยนะคะ อยู่ด้านหลังของไร่นะคะ ทุกคน พ่อจะปลูกไว้ทางด้านนู้นนะคะ ทางด้านนี้ก็จะเป็นไร่มันสำปะหลังที่พ่อปลูกไว้นะคะ พ่อก็จะทำเป็นไร่นาสวนผสมนะคะ ทุกคนก็จะมีแบบปลูกหลายอย่างค่ะ ก็จะแบ่งเป็นล็อกปลูกผักปลูกผลไม้ต่างๆนะคะ
ไป แม่ให้ไปดูทุเรียน
ก็ต้นยังไม่ใหญ่มากนะคะ เพิ่งปลูกนะ
เดี๋ยวเราตามพ่อแม่ไปดูทุเรียนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไร่ทุเรียนนะคะทุกคน นี่ต้นทุเรียน พ่อก็จะทำไร่นาสวนผสม
พ่อก็จะปลูกผักต่างๆปนกับสวนทุเรียนค่ะ สวนทุเรียนมันก็ยังไม่โตมากนะคะ ก็มีพื้นที่ว่างให้พ่อได้ปลูกผัก
เดี๋ยวเราเดินไปดูด้านหน้ากัน ไปดูทุเรียน
อยู่ที่ท้ายไร่กันค่ะ แม่บอกว่าต้นด้านหลังจะดกมากนะคะ แล้วก็ลูกโตมากค่ะ ก็บางต้นก็ยังมีดอกนะคะ เพิ่งจะออกดอกก็มีค่ะ
ตอนนี้พ่อกำลังรดน้ำต้นไม้กำลังรดผักนะคะ พ่อปลูกมะเขือ
บริเวณนี้พ่อก็จะปลูกมะเขือสลับไปนะคะ
นี่ นี่พ่อกำลังรดน้ำ อู้มะละกอสุก ดกด้วย
แม่บอกว่าให้มาเอาต้นนี้นะคะ เพราะว่ามันดกมาก นี่มะละกอสุกอีกต้นหนึ่งนะคะ สงสัยเราต้องได้เอากลับไปเยอะแน่เลยวันนี้ ทางด้านนี้พ่อก็กำลังรดมะเขือนะคะ เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูบรรยากาศ เพราะว่าตอนนี้อากาศร้อนมากๆเลยค่ะ เราจะมาถ่ายให้ดูน้ำแบบที่สปริงเกอร์นะคะ ก็จะทำให้เราแบบเย็นขึ้นนะคะ นี่ค่ะต้นมะเขือพ่อเพิ่งปลูกได้ประมาณสองอาทิตย์นะคะ ต้นก็จะประมาณนี้
เดี๋ยวเราจะพาเดินไปดูท้ายไร่กัน ช่วงระยะเวลาที่เดินไปทางที่เราเดินไปพ่อก็จะปลูกมะละกอเป็นแถวไปเลยนะคะ นี่มะละกอดกมาก ลูกยาวมาก เนี่ย ดูจากนี่ถึงนี่ยาวจริงๆ ลูกยาวด้วย ลูกใหญ่ด้วย อันนี้ก็จะเป็นมะละกอฮอลแลนด์นะคะ พ่อก็จะปลูกสลับกันไป นี่ เยอะนี่เดี๋ยวเราไปดูทุเรียนต้นนั้นกัน นี่ไล่
นี่ไงดอก
โอ้
ดอกดกจังซี่ทุกต้นแต่ว่ามันบ่ติดให้บ่ได้ฉีดยาอิหยังจักอย่าง
โอ้เพิ่งจะ อันนึงเป็นลูกแล้วอันนี้เพิ่งออกดอก อุ้ยดกด้วยเนาะ นี่ช่อหนึ่งนี่
ดอกปัดดอก
โอ้เป็นช่อแม่ต้องมาปัดนะเนี่ย
มาเมื่อคืนส่วนเถาอยู่เถาว่าโอ้มื้ออื่นจะไปเลย
อีกแล้วพ่อน่ะเป็นอย่างงี้แต่ประจำ โอ้เนี่ยดู
เงาะก็เริ่มจะออกมา
โอ้ยดูดอกยังเยอะ
อืม ขุนทั้งขุนต่ำๆ
โหดู นี่นะ ออกตามกิ่งเลย
บ่มีปุ๋ยบ่มียาเฮ็ดจักอย่างเลยธรรมชาติเลยล้วนๆกะทิ
ต้นนี้ก็จะออกดอกทีหลังเขานะคะ แล้วก็จะออกเรื่อยๆค่ะเนี่ยค่ะ ก็จะมีแบบ ดอกเล็กๆนะคะ นี่เดี๋ยวเรามาดูทางด้านนี้กันแม่บอกว่าต้นนี้ต้นใหญ่กว่าเขาแล้วก็จะมีหลายลูกนะคะ ทางด้านนี้ก็จะมีอยู่สองลูก นี่อีกลูกหนึ่งนะคะ แม่บอกว่าต้นนี้จะประมาณนับๆดูแล้วก็เกือบสิบกว่าลูกนะคะ นี่นี่อีกลูกหนึ่งนะคะ ก็กำลังโตเลยค่ะ นี่ทางด้านนี้ก็มีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านล่างกันค่ะ นี่ด้านล่างก็มีอีกสองลูกนะคะ สองลูกนี้มีคนจองแล้วนะคะ พอดีเพื่อนมาเที่ยวด้วยเพื่อนบอกว่าขอจองไว้นะคะ กำลังโตเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นทุเรียนนะคะ ก็จะไม่ดกมากนะคะ ตอนแรกพ่อบอกว่ามันดกมากเลยนะคะ ทุกคน ทีนี้อากาศมันร้อนมาก มันก็จะร่วงนะคะ ก็จะเหลือแค่อย่างละลูกนะคะ ลูกก็ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะคะ พ่อบอกว่าน่าเสียดายมากๆเลย ตอนแรกมันจะมีพวงละ สามสี่ ลูกเลยนะคะ ต้นนี้ก็จะมีประมาณสิบกว่าลูกนะคะ แต่ว่ามันร่วงค่ะ เหลือพวงละลูกนะคะ
อืม
เนี่ย อันนี้ร่วง
อันนี้ร่วง โอ้เสียดายเว้ย เสียดายเสียดาย
สามเป็นหกเจ็ด
นะเออ
แปดเก้าสิบต้นนี้มันมีสิบหน่วยเด่น
แค่ แค่ต้นต้นละสิบลูกสิบลูกดีก็ดีแล้วหลายๆต้นน่ะ โอ้อากาศร้อนมันก็ร่วง
ร่วงมันเดียวท้องเขาปั้นนี่ก็ร่วงเดี๋ยวเราว่ามันจะซ้ำนี่
โอ้ เห็นของไร่อีกไร่นึงน่ะเท่ากำปั้นเนี่ยร่วงเต็มแกขนมากองไว้เสียดาย
เราไปดูทุเรียนเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาแวะดูขนุนนะคะ ก็ลูกใหญ่มากๆเลยนะคะ แล้วก็ดกมากด้วยค่ะ ตรงนี้ดกมากๆเลยนะคะ นับนับดูก็เกือบจะสิบลูกนะคะ เดี๋ยวเราจะรอให้เขาโตนะคะ นี่ค่ะ ลูกกำลังโตเลย แต่ก็ยังไม่แก่นะคะ ด้านนี้ก็กำลังเป็นลูกเล็กๆนะคะ ทางด้านนี้ก็จะเป็นกล้วยนะคะ เราเดินผ่านมาพอดีมันสุก เราก็เลยให้พ่อมาตัดนะคะ เราบอกว่าเดี๋ยวจะตัดให้พ่อบอกว่าเราไม่เคยตัดมันก็จะดูแบบไม่คล่องนะคะ เดี๋ยวพ่อตัดให้เองพ่อบอกนะคะ เราก็มายืนดู เราก็อยากจะช่วยนะคะ แต่ว่าพ่อบอกว่ามันจะดูเกะกะนะคะ พ่อบอกว่าเดี๋ยวพ่อจะมีวิธีของพ่อนะคะ พ่อก็จะตัดต้นของเขาลงมาก่อนนะคะ ก็จะค่อยๆโยกต้นของเขาหักลงมานะคะ แล้วพ่อก็จะตัดเครือของเขาค่ะ เราก็ยืนดูยืนลุ้นนะคะ นี่ค่ะ พ่อจับเครือของเขาได้แล้ว พ่อก็จะใช้มีดตัดนะคะ แล้วก็ตัดเรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากที่เราพาไปดูพืชผักผลไม้ต่างๆภายในไร่แล้วนะคะ แม่ก็บอกว่าให้เราแวะถอนผักชีก่อนกลับบ้านนะคะ เราก็มาแวะถอนเอาต้นใหญ่ๆนะคะ ก็เลือกเอาเฉพาะต้นใหญ่ๆค่ะ แม่บอกว่าผักชีรดน้ำอย่างเดียวนะคะ ผักชีนี่ปลอดสารพิษนะคะ ทุกคน รดน้ำอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ แม่ไม่ใช้แบบยาฆ่าแมลงไม่ใช้อะไรสักอย่างเลยนะคะ แม่บอกว่าปลูกธรรมชาติเลยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ดูนะคะ เราก็เลือกถอนเอาเฉพาะต้นใหญ่ๆนะคะ แม่ก็มาช่วยถอนนะคะ แม่กลัวเอามาน้อยค่ะทุกคน ความห่วงใยของพ่อแม่เนาะ เราก็บอกเอานิดเดียวก็พอ ไม่ต้องเอาไปเยอะ แต่ว่าแม่ก็บอกเออเอาไปเถอะ ถอนไปถอนมาเราก็ได้มาสักกำใหญ่เลยนะคะ และนี่ก็คือผักชีที่พ่อหว่านไว้นะคะ พ่อก็เอาไว้ทั้งกินแล้วก็ขายด้วยนะคะ นี่ก็คือบรรยากาศภายในวันนี้นะคะ เราพบกันคลิปต่อไปค่ะ